สวัสดีครับ ผมนายปัณณวรรธ ศรีจันทร์ รหัสนิสิต หกหกหนึ่งศูนย์ห้าศูนย์หนึ่งหนึ่งสองสอง วันนี้ผมจะมาพูดเกี่ยวกับหลักการทำงานของโปรแกรม Arduino IDE นะครับ ก่อนอื่นนะครับฟังก์ชันของ Arduino IDE นะครับ อย่างแรกคือ void setup ครับ void setup ทำหน้าที่ในการเก็บค่าโหลดเข้าไปยังบอร์ดครับ ส่วน void loop ก็ทำการที่จะเป็น main function ในการทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวผมจะเลือกตั้งอุปกรณ์ก่อนนะครับ ก็คือตัวของ Device Manager นะครับ ของผมตอนนี้เป็น คอม สี่ นะครับ เพราะงั้นเราก็จะเลือก to เป็น คอม สี่ ครับ Setup to นะครับ to นะครับ board เอ่อมาเลือกบอร์ดก่อนนะครับ บอร์ด Arduino ที่ผมใช้ตัวนี้จะเป็นตัวของ Mega สองห้าหกศูนย์ นะครับ แล้วก็จะทำโดยใช้พอร์ตของ คอม สี่ นะครับ เรียบร้อยครับ เราเซตเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปนะครับก็จะทำการ verify ครับ ก็คือยืนยัน แต่ว่าในตอนนี้เราไม่มีโค้ดอะไรเกิดขึ้นนะครับ เดี๋ยวผมจะเขียนเอาโค้ดตัวอย่างมาก่อนนะครับ โค้ดตัวอย่างที่ใช้คือโค้ดของข้อที่สามนะครับ เอ้ย อันนี้ภาษาภาษา assembly เดี๋ยวผมจะใช้โค้ดของตัวภาษา C ในการรันโปรแกรมนะครับ เอ่อ ใช้เป็นตัวนี้แล้วกันนะครับไอตัวนี้ครับก็จะทำการแสดง output เหมือนกับในตัวของตัวของข้อที่สามนะครับ ก็คือแสดงการ rotate left นะครับ โดยที่ไฟจะติดก็คือเริ่มจากดวงที่หนึ่งนะครับ แล้วก็ไปเรื่อยๆครับ โดยที่มีการ delay อยู่ที่ หนึ่งพัน นะครับ เป็น while loop ครับ แล้วเราก็ทำการ verify นะครับ verify coding อ่า แล้วเราทำการอัปโหลดลงบอร์ดนะครับ เรียบร้อยครับ อัปโหลดเสร็จแล้วครับ แล้วก็ค่าที่ได้ก็จะแสดงอยู่ในบอร์ดนะครับ บอร์ด Arduino ครับ แล้วก็ขอจบการอธิบายเพียงเท่านี้ครับ ขอบคุณครับ